เสียงอสูรตอนที่52จามินกับมูเตตัดสินใจใช้เส้นทางลัด อยากจะชื่นชมธรรมชาติแต่มันก็ค่อนข้างเสี่ยง เพราะ ทางที่เขาไปนั้นมันเลียบติดไปกับหน้าผาด้านหนึ่งส่วนด้านหนึ่งเป็นทุ่งกว้างเส้นทางมันค่อนข้างชันและอันตราย กว่าจะผ่านจุดนั้นมาได้ และมาถึงทุ่งกว้างที่มีมวลดอกไม้มากมายที่จามินเคยเดินทางผ่านมาแล้ว มูเตมองลูกและเมีย ที่วิ่งเล่น กลางสวนหมู่ดอกไม้ เจ้าชอบหรือ ชอบมากเลย มูเต เราจะเก็บไปได้หรือไม่ ได้สิ มากเท่าที่เจ้าต้องการ กันนั้นหรือ และเจ้า ทำไมถึงทำหน้าอย่างนั้นเล่า ข้าทำหน้าอย่างไร ก็ ทำหน้าบึ้งนะสิ ทำอย่างกับไม่อยากให้ข้าเก็บดอกไม้พวกนี้ไป ข้าก็ไม่อยากจะเก็บหรอก จริงๆแล้วอ่ะข้ากลัวเจ้า จะนำดอกไม้พวกนี้ไปผลิตเครื่องหอมอีก ทำไมล่ะ ท่านเหม็นกันนั้นหรือ ข้าว่าหอมดีออก หอมมันก็หอมอยู่หรอก เจ้าจำคราแรกที่เจ้าไปถึงหมู่บ้านไปแต่งงานกับข้าได้หรือไม่ ยามนั้นมีแต่คนสนใจเจ้า จากกลิ่นหอมๆจากหมู่ดอกไม้นี่ที่มันติดตัวเจ้า ข้าไม่อยากให้ผู้ใด ดมกลิ่นกายของเจ้า รวมถึงจ้องมองเจ้าอีกด้วย เขาดมกลิ่นกายข้าที่ไหนเล่า ดมกลิ่นดอกไม้ต่างหากล่ะ มันก็ใช่แต่เจ้านำมันไปผลิตเครื่องหอม ข้าเกรงว่า คนอื่นเข้าใกล้เจ้า จะมาดอมดมข้าไม่ชอบ อะไรกันท่านก็บ้าไปแล้วกลิ่นหอมนี่มันสร้างความสดชื่นให้กับผู้ดอมดมข้าว่าเป็นการดีเสียอีกทำให้ผู้คนอารมณ์ดี เฮ้ยตามใจเจ้าเถิดแต่ข้าบอกตรงๆว่าข้าไม่ชอบเลย เอาละ ข้าจะนำพวกนี้ไปทำเครื่องหอมก็จริง แต่ชโลมมันกับเสื้อผ้า ให้กับท่านและลูกรวมถึงตัวข้าดีไหมเล่ากลิ่นของเราจะได้หอมๆเหมือนกัน ตามใจเจ้าเถิด ถึงอย่างไรข้าก็ห้ามเจ้าไม่ได้อยู่ดี ก็รู้เหมือนกันนี่ ข้ารู้ตั้งแต่วันที่เจ้าท้องลูกของข้าแล้วว่าข้าไม่อาจที่จะ อะไร ข่มขู่เจ้าได้เหมือนเดิมนี่ก็รู้เหมือนกันหรอว่าท่านข่มขู่ข้า ก็ต้องมีบ้าง ข้าไม่เคยยอมใคร ข้อนี้เจ้าควรรู้ไว้ ไม่รู้สิ ข้า ก็ไม่เคยยอมใครเพียงแต่ว่า จะยอมในสิ่งที่ถูกเท่านั้น ส่วนข้าไม่ว่าจะถูกหรือผิดข้าก็ไม่ยอม แล้วตอนนี้ล่ะ จะให้ข้าทำยังไงเล่า ต่อให้ข้าถูก ข้าไม่ยอมได้หรือ ถ้างั้นก็ดี งั้นไปช่วยข้าเก็บบัตรเดี๋ยวนี้ สองแฝดวิ่งเล่นอย่างสนุกสนาน รวมถึงกลิ้งไปยังหมู่ดอกไม้ ดอกไม้พวกนั้นติดตามเสื้อผ้ากลิ่นของมันช่างสร้างความสดชื่น เอาละ เรากลับกันได้แล้วเด็กๆ ขึ้นรถม้าบัดเดี๋ยวนี้ จินรีหันมามองจามิน ท่านแม่ จินลี เจ้าเรียกแม่หรือ ท่านแม่ ข้าเรียกท่านแม่ ข้าอีก อยากขี่หลังเจ้านกไปได้หรือไม่ ไม่ได้จินลี เจ้าเรียกแม่ เรียกแม่เป็นคำแรกเลย แม่ดีใจมาก แม่ไม่คิดเลยว่าเจ้าจะพูดชัดถึงขนาดนี้ และน้องของเจ้า เพฮาเดินมาหาแม่สิ เจ้า ตอนนี้พูดชัดแบบพี่เจ้าได้หรือไม่ แพฮาพยักหน้า จริงๆแล้วสองแฝดเริ่มพูดได้สักระยะหนึ่งแล้ว แต่ไม่คิดอยากจะพูด เพราะว่าคนในหมู่บ้านที่จ้องมองตน ก็เห็นว่าตนเป็นเด็กแปลกอยู่แล้ว จึงไม่คิดที่จะพูด กระนั้นหรือเหตุใดเจ้า จึงเรียกแม่เจ้าก่อนพ่อเล่า ไหนลองเรียกพ่อมั่งสิ แพฮา เจ้าต้องเรียกพ่อเป็นคนแรก ท่านพ่อ ดีมากแพฮา จินลีล่ะ เรียกพ่อสิ ท่านจะบ้าหรือไง ลูกจะเรียกใครก่อน มันก็เหมือนกันนั่นแหละ แต่เจ้าสองคนจะขึ้นเจ้านก หรือว่าเจ้าเสือไปก็ไม่ได้ เข้าใจไหม พวกเจ้าต้องนั่งรถม้าไปกับแม่ แต่มันไม่เห็นสนุกเลยท่านแม่ อะไรกันพวกเจ้าไม่รักแม่อย่างนั้นหรือ นั่งรถไปกับแม่ มันช่างน่าเบื่อ ถ้างั้นพวกเจ้าจะทำอะไรก็ทำกันไป ส่วนแม่จะนั่งรถม้าไป เอาแล้วไง เจ้าสองแฝดขึ้นรถม้าไปบัดเดี๋ยวนี้ แม่เจ้างอนขึ้นรถไปแล้ว เข้าใจหรือไม่ ด้วยความที่ยังเด็กก็ไม่ค่อยเข้าใจอะไร แต่ก็ทำตามที่มูเตบอก ขึ้นไปบนรถม้า เห็นจามินยังทำหน้าบึ้งอยู่ ยังไม่คุยกับสองแฝดทำให้สองแฝดพยายามประจบประแจง ถามนู่นถามนี่ สรุปแล้วจามินก็ต้องใจอ่อน ยอมคุยกับลูกทั้งสอง มูเตขับรถม้าด้วยความระมัดระวัง เพราะพลาดไปนิดเดียว นั่นหมายถึงว่ารถม้าของเขา ที่บรรทุกดอกไม้มามากมายนั้น มันต้องตกหน้าผาไปแน่ กว่าจะพ้นทางอันตรายมาได้ จนเกือบมาถึงหน้าหมู่บ้าน ก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อยล้าอยู่พอสมควร เพราะเขาอยากให้มันถึงก่อนมืด พอมาถึงกลิ่นหอมของมวลดอกไม้ก็สร้างความสนใจให้หลายๆคน มูเตกลับมาแล้วหรือ ตาโลที่เดินลาดตระเวนเจอมูเตเข้า เจ้ายังเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะ จามิน เหตุใดเจ้าถึงไม่ทักข้าก่อน แต่หากทักเมียข้า บันแล้ว มูเต เจ้าอย่าบอกนะว่าเจ้าเป็นข้า ข้าเป็นคนรับจามินมาให้กับเจ้า ข้าก็ทักทายจามิน เพราะเหตุการณ์นี้มันก็เหมือนจับ เหตุการณ์ในวันนั้นเปียบเลย ที่ข้าแวะเก็บดอกไม้ให้กับจามิน แต่คราวนี้ไม่เหมือนกัน ข้าเป็นผู้เก็บ อะไรกันเนี่ย มูเต ท่านเป็นบ้าอะไร ตาโลเป็นเพื่อนของท่านนะ ข้าขอโทษแล้วกัน ตาโล ไม่เป็นไรหรอก งั้นข้าไปดีกว่า ขืนอยู่มีหวัง มีหวังอะไร มูเตหันควับ มองตาโล ตาโลอมยิ้มเล็กน้อยก่อนจะเดินออกไป จามินมองหน้าผู้เป็นสามี ท่านจะบ้าหรือ พูดจาอย่างนี้กับตาโลได้อย่างไร ก็ข้าห่วงนี่นา ห่วงบ้าอะไรกันเล่า ท่านก็รู้ว่าตาโล ไม่ได้คิดอะไรกับข้าเสียหน่อย แต่ข้าก็ไม่ชอบอยู่ดีนั่นแหละ ไม่มีเหตุผลซะเลย ข้าก็เป็นของข้าอย่างนี้แหละ หวงเมียมันผิดด้วยหรือ ท่านพ่อกับท่านแม่พูดอะไรกัน จินลีไม่เห็นรู้เรื่องเลย จินลีอยากไปพบท่านปู่หรือไม่ ไปสิท่านแม่ เอาดอกไม้ไปฝากท่านปู่ได้หรือไม่ ได้สิแพรฮา เจ้าหอบไปเยอะๆเลย โมเต เจ้าพาข้ากับลูก ไปส่งที่ บ้านท่านพ่อด้วยนะ อ้าว พูดอย่างนี้เราข้าเล่า ท่านจะลงไปก็ลงไปสิ เมื่อไปถึงแล้ว ข้าก็ห้ามกระไรท่านได้ พูดอย่างกับข้าให้ข้าเป็นคนพาไปส่งเช่นนั้น ท่านเป็นอะไรของท่านเนี่ย พาตะโลไม่เข้าท่า ข้ารู้สึกหงุดหงิดแล้วนะ จามินรู้สึกไม่พอใจ จูงมือลูกทั้งสองขึ้นไปบนรถม้าอย่างเดิม ทำให้โมเต รู้สึกว่าทั้งเขาทั้งจามินเริ่มคุยกันไม่เข้าใจแล้ว พอมาถึง ตูปาก็ดีใจมาก เมื่อหลานทั้งสองคนกลับมาแล้ว แค่เพียงไม่กี่วัน เขาก็คิดถึงใจจะขาด ปกติก็ไม่ค่อยได้เจอหน้ากันอยู่แล้ว ไงเจ้าสองแฝด ดูโตขึ้นเยอะเลยนะ ตูปารู้ว่าหลานของเขาโตไวมาก หนำซ้ำตอนนี้ยังพูดคุยกันเสียงเจี้ยวจ้าวไปหมด ฟังไม่ได้สับ ว่าใครพูดอะไรบ้าง เขาฟังแทบไม่ทัน พอเจ้าพูดได้เขาพูดกันใหญ่เลยนะ พูดเก่งเหมือนใครนะ จามินอมยิ้มเล็กน้อย ก็เหมือนเขานะสิ ตอนเด็กเขาก็เป็นอย่างนี้แหละ แต่คงไม่ใช่โมเตอย่างแน่นอน เอาละโมเต ทั้งเผ่านั้นเป็นยังไงบ้าง ครับ ช่วงนั้นผลผลิตไม่ค่อยดี กันนั้นหรือ แต่เราก็ไม่ได้ให้เขาส่งผลผลิตมาให้กับเราแล้ว ครับท่านพ่อ แล้วเรื่องเผ่าของโมฟาลีท่านพ่อจะว่าอย่างไร นั่นแหละที่พ่อหนักใจ พ่อรู้สึกว่าเผ่าของโมฟาลีนั้น ส่งคนมาสอดแนมเราอยู่เรื่อย รวมถึงกำลังคน ที่ส่วนมาก จะมาอยู่แถวๆบริเวณหน้าหมู่บ้านเราท้ายหมู่บ้านเราบ้าง ถึงยังไม่ได้เข้ามาในหมู่บ้านก็เถิด กระไรกันท่านพ่อ นี่เขามาดีหรือไม่ดี หากมาดีเขาต้องแจ้งเราก่อนอยู่แล้ว แต่ในยามนี้ เมื่อคนของเราลาดตระเวนไปเจอเข้าโดยบังเอิญ พวกมันก็พากันหลบ พ่อว่าไม่ชอบมาพากล ยังไงช่วงนี้ ก็ช่วยกันดูแลหน่อย โมเต เจ้าพอจะช่วยพ่อได้หรือไม่ ครับท่านพ่อไม่มีปัญหา แล้วนี่ ท่านพี่ไปไหนหมดหรือ บูดา พามิมย่ากลับไปที่เรือนแล้ว ส่วนเนโมไปนั่งสมาธินะ แล้วคืนนี้ เจ้าจะพาจามินและลูก ไปที่ป่าอาถรรพ์หรือไม่ หรือจะค้างที่นี่ ค้างที่นี่ท่านพ่อ ถ้าอย่างนั้นก็ระวังตัวกันหน่อย ครับ โมเต พาจามินและลูกน้อยมาที่บ้าน แต่แล้วจามินก็อยากกลับไปนอนที่เรือนของตัวเอง โมเตไม่ค่อยชอบใจนัก เพราะว่าตอนนี้จามินเป็นเมียหนึ่งเดียวของเขา ต้องไปอยู่ที่เรือนใหญ่ แต่จามินไม่ยอม ทำให้เขาต้องตามใจ ส่วนนามู ในยามเล่น ในยามทาน แม้แต่ในยามอยู่กับแม่ อยู่กับพ่อนั้น วิญญาณที่ล่องลอย อย่างแบกู ก็มานั่งเฝ้า นอนเฝ้า นามู ทำให้หนูน้อยนามูทำง่างอตลอดเวลา รู้สึกไม่พอใจที่ถูกจ้องมองแทบไม่กระพริบ เจ้าเป็นอะไรนามู เหตุใดหมู่นี้เจ้าถึงไม่ค่อยยิ้มเลย สีวาไม่ค่อยเข้าใจเด็กน้อย ลูกของตนเท่าไหร่ ปกตินามูเป็นเด็กยิ้มง่าย ร่าเริง แต่ในยามนี้ดูเหมือนว่า เด็กน้อย รู้ผิดแปลกไป ช่วงแรกๆ ก็ดูเหมือนกลัวอะไร แต่ในยามนี้ดูเหมือนหน้านามูจะไม่เป็นเยี่ยงนั้นก็จริง แต่ หน้าก็ไม่มีรอยยิ้มให้ปรากฏได้เห็นเลย ผู้เฒ่าจงข้ากุ้มใจยิ่งนัก นามูลูกของข้าเป็นกระไรก็ไม่รู้ ตั้งแต่วันนั้นที่หายไป กลับมาก็ไม่เหมือนเดิม เฮ้ย ข้าก็พยายามหาสาเหตุอยู่ แต่ข้า รับรู้ได้ถึงพลังบางอย่างแต่ข้าไม่อาจเห็นได้ แต่ที่แน่ๆมีอะไรไม่ชอบมาพากล อยู่ในบ้านของเรากันนั้นหรือจะปลอดภัยกับพวกเราและนาโมหรือไม่ นั่นแหละที่ข้ายังอย่างใจอยู่ เอาอย่างนี้ ถ้ากะไร ข้าจะพาเจ้าและลูกรวมถึงอากีกลับไปยังหมู่บ้านดีหรือไม่ ถ้าเช่นนั้นมันไม่อันตรายกว่าหรือ ข้ากลัวว่าโมฟาลีจะแค้นใจนัก กลับมาทำร้ายลูกของข้า เฮ้ย นั่นน่ะสิ กันนั้นเราต้องระวังหลายทางเลย โอ้ ถ้าจามินอยู่ก็ดีเนาะจะได้ช่วยกันดูแล ข้าเองไม่เอาไหนเลยไม่เก่งวิชาเวท ไม่เก่งอะไรเลย จามิน ข้าคิดว่าเหนือกว่าทุกครั้งแต่คราวนี้ข้ารู้สึกว่าด้อยซะเหลือเกิน ผู้เฒ่าจง ไม่เป็นกระไรหรอกมีข้าอยู่ทั้งคนไม่มีทำกระไรเจ้าและลูกของเจ้าได้ เอาละ ข้า จะไม่ไปไหนจะอยู่ที่นี่ทั้งวัน ข้ารบกวนท่านแล้วท่านผู้เฒ่าจง ไม่เป็นกระไร เอาละเจ้านั่งอยู่เป็นเพื่อนลูกเถิดข้าจะทำสมาธิหน่อยเพื่อจะเห็นสิ่งใดบ้าง ครับท่านผู้เฒ่า นามูหนูน้อย กำลังเล่นอยู่กับซีวา แพฮาเข้ามานั่งใกล้ๆ นามู ถึงกับยู่หน้าทำปากยน ใส่ แบคูอมยิ้มเล็กน้อยก่อนจะยัดของสิ่งหนึ่งใส่ในมือของ นามูและหายวับจากไป เป็นไรลูก ทำไมทำหน้าเยี่ยงนั้นซีวาเห็นลูกรักทำท่าขมวดคิ้ว และมองที่มือของตัวเอง มือน้อยยังกำสิ่งใดไว้ ซีวาค่อยๆแบมือน้อยออก ปรากฏว่าพบสิ่งหนึ่ง มันคือแหวน เจ้านำมาจากที่ใด นาหมูยิ้มก่อนที่จะส่งให้กับมารดา บอกแม่มาเดี๋ยวนี้นี่มันของผู้ใดกัน กะไรหรือซีวาเสียงดังเชียว เจ้าดุอะไรลูกลูกซนหรือ เปล่าหรอกอากี นามูมีสิ่งนี้อยู่ในมือ แหวนของเจ้ากำมังเป็นไปไม่ได้ข้าจำสมบัติข้าได้ทุกชิ้น ไม่ใช่ของข้าอย่างแน่นอน เจ้าจะไปจำได้ยังไงมันอาจจะเป็นของเจ้านั่นแหละ หรือว่าของจามินทำร่วงไว้หรือเปล่านามูอาจจะเห็น แต่มันไม่ใช่แน่ข้ามั่นใจ กันนั้นหรือแปลกจัง นามูหนูน้อยมองหน้าพ่อและแม่ คุยกันไปคุยกันมา ก่อนที่จะทำเสียงอ้อแอ้พูดไม่ค่อยชัดเท่าไหร่จับใจความได้ว่า มีคนบ้าให้มา เซวาถึงกับหัวเราะ กว่าจะฟังเข้าใจ จริงเหรอลูก คนบ้าให้เจ้ามาหรือ นามูพยักหน้าก่อนจะหยิบแหวนนั้น สวมให้กับซีวา ซีวาอมยิ้มลูบหัวเด็กน้อย ขอบใจนะลูก เจ้าให้แม่อย่างนั้นหรือ รู้ใจแม่เสียด้วยว่าแม่ชอบ เอาละเข้าไปข้างในกันเถิด ยามนี้มันค่ำแล้ว น้ำค้างจะลง มาให้พ่ออุ้มนะ นามู นามูยิ้มพร้อมกับกางแขนให้กับผู้เป็นพ่อได้โอบอุ้ม แต่แล้ว ในขณะที่เขาถูกอุ้ม ใบหน้าเกยกับไหล่ของพ่อ มองไปอย่างเบื้องหลัง เห็นว่าแบคูทำหน้าบึ้งตึง พร้อมกับลอยตัวเข้ามาใกล้ จ้องหน้าของนามู นามูใช้มือน้อยๆ โบกปัดไปโดนใบหน้าของแบคู แบคูถึงกับผงะไม่คิดว่าเด็กน้อยจะสัมผัส ร่างอันมีแต่วิญญาณของเขาได้ และรู้สึกเจ็บอีกด้วย เขาทำหน้าโบดก่อนเห็นเด็กน้อย ยิ้มให้ และจากไปในอ้อมกอดของบิดา อะไรกันเนี่ย นี่เจ้าสัมผัสข้าได้อย่างนั้นหรือ เจ้าเด็กน้อย เจ้าไม่ธรรมดาเสียแล้ว มิน่าเล่า เจ้าถึงเขียนยันนั้น แล้วปลดปล่อยข้าได้ เจ้าเป็นใครกัน เจ้าใช่เด็กจริงหรือ แบกูสงสัย แต่พอที่เขาจะย่างก้าว ตามหมูน้อยนาโม เข้าไปในเรือนชานพัก เขาก็ต้องผงะ เพราะว่า ถึงเขามีวิชาอาคมที่แก่กล้ามากเท่าใด การที่เขาเข้าใกล้ผู้เฒ่าจงเกินไปนัก ผู้เฒ่าจงอาจจะรับรู้สัมผัสและเห็นเขาได้ เขาจึงต้องล่าถอยหายวับกลับไปที่ถ้ำดังเดิม นามูทานอาหารพร้อมกับพ่อและแม่ รวมถึงผู้เฒ่าจง มองไปรอบๆก็ไม่เห็นแบคู ก็รู้สึกโล่งใจ และยกยิ้ม ที่ไม่ต้องอึดอัด เพราะเห็นสายตาของแบคูต้องมองอะไรแบบนั้น